Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สปอร์ตฮอตไลน์ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน
สปอร์ตฮอตไลน์วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมวุฒิสภา โดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา กับการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร ในกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล ในวงการรัฐสภาและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อปลูกจิตสำนึกรักเมืองไทย ระหว่างทีมสว.รักเมืองไทยกับทีมอัยการอาวุโส นำโดยนายพีรศักดิ์ พอจิตสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมการ และในการนี้ได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และนายวิรุณ ฉันทนะนันท์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีเศรษฐกิจและทรัพยากรธรรมชาติ ดร.ชาญวิทย์ ผลชีวิน สมาชิกวุฒิสภา นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภา นายกิติศักดิ์ รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยามเพ็งพานิชภักดี สมาชิกวุฒิสภาคณะสว.พร้อมด้วยดร.สฤษดิ์เกียรติแจ่มสมบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คณะกรรมการ รวมทั้งอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย อาทิ เดอะตุ๊ก นาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อน ดร.โสภิต พาโนมัย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม และอดีตนักฟุตบอลทีมชาติ นักเรียนไทยที่มีใจรักในการกีฬา จัดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ณ สนามศุภชลาศัยเขตปทุมวัน กรุงเทพค่ะ
ครับวันนี้ทีมสวรักเมืองไทยนะครับที่รวบรวมท่านสมาชิกวุฒิสภาพร้อมกับผู้ที่อยู่ในวงงานนะครับก็ได้มีโอกาสมาสนามในตำนานของประเทศไทยเรากันนะครับสนามศุภชลาศัยวันนี้คู่ต่อกรของทีมเราก็คือ ทีมสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับซึ่งมีท่านอดีตผู้บริหารของสำนักงานอัยการสูงสุดมาร่วมทีมเล่นกับเราก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ คนในวงงานที่เกี่ยวข้องที่มีโอกาสจะได้มา ออกกำลังกายแล้วก็มาเชื่อมความสัมพันธ์กัน
ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้คนได้ออกกำลังกายกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุแล้วเนี่ย ผ่าน 60 ไปแล้วไม่ค่อยจะมีเวลาที่มาสังสรรค์กันเท่าไหร่นะครับการจัดกิจกรรมอย่างนี้นะ มันเป็นการนำเยาวชน นำอายุลองๆมาได้มาออกกำลังกายกันมิฉะนั้นแล้วจะอยู่กับบ้านแล้วก็ยิ่งมีโควิดด้วยเงี้ยก็กลัวไปหมดนะครับเมื่อไม่ออกกำลังกายแล้วก็ จุกอยู่กับที่เนี่ย มันก็จะทำให้ ร่างกายแย่ไปอีกเพราะฉะนั้นการที่ท่านสวและอัยการเขามีกิจกรรมสำคัญในเรื่องของการ ออกกำลังกายและเชื่อมความสัมพันธ์ทำไมตรีกันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ และเป็นการนำ ผมเชื่อว่าหลายๆหน่วยงานก็จะเอาตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับไปเอาตามที่กระทรวงเหมือนกันครับ
เป็นนโยบายของท่านประธานเรานะครับท่านพีรศักดิ์พอจิตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีแล้วชื่อก็บอกแล้วว่า รักเมืองไทย นะครับเพราะฉะนั้นมีทั้งนักการเมืองมีทั้งดารานักร้องนักแสดงมีทั้งอดีตนักบอลทีมชาติปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรี สมศักดิ์ นะครับได้มาร่วมเล่นกับเราด้วยวันนี้นะครับแล้วก็ทีมอัยการขอบคุณทางกรมพลศึกษาแล้วก็ทางเราก็มีหน้ากากอนามัยมามอบให้กับท่านอธิบดีนะครับเพื่อจะใช้ในกิจกรรมของ เยาวชนในการแข่งขันแล้วก็ในการออกกำลังกายของเด็กๆครับ
สมาชิกวุฒิสภาเรานะครับ มีความพร้อมเต็มที่นะครับ หลังจากที่ได้ห่างหายไปช่วงโควิดสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณสักปีเศษๆนะครับ วันนี้พบกับอัยการสูงสุด เราสวทีมสวพบประชาชนนะครับ ไม่เคยแพ้ใครเลยครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ก็จะไม่แพ้เช่นเดียวกันครับ
กิจกรรมวันนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมของคณะกรรมการกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับ มุ่งหมายก็เพื่อ สร้าง ความสามัคคีขึ้น ในหมู่สมาชิกที่ทำงานด้วยกัน รวมทั้งการเชื่อมสัมพันธ์ไปยังสมาชิกกลุ่มอื่นๆ เช่นวันนี้เป็นกิจกรรมการเล่นฟุตบอลสามัคคีนะครับ ระหว่างทีมพวกเราที่ว่าทีมรักเมืองไทยรวมกันระหว่าง บุคคลหลากหลายสาขามากมารวมตัวกัน แล้วก็แข่งกับทีมอัยการอาวุโสทั้งหมด ก็เป็นการเล่นสนุกๆนะครับ แล้วก็จะได้เป็นแบบฉบับของ สังคมไทยได้ว่า ทุกอย่างเนี่ยมันแก้ไขปัญหาได้ถ้าเรารักและสามัคคีกันนะครับหรือมีกิจกรรมนำ
ก็วันนี้ในฐานะตัวแทนของ ทีมชมรมอัยการนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากทางสวรักเมืองไทยนะฮะนำโดยท่านพีรศักดิ์พอจิต ให้มาร่วมแข่งขันเพื่อ กระชับมิตรและก็ เสริมพลานามัยและสุขภาพซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ก็มีอัยการของเราเตรียมทีมมาทั้งกองเชียร์เนี่ยรวมทั้งหมดเกือบ ประมาณ100คนนะฮะ นักฟุตบอล50แล้วก็กองเชียร์อีก50แล้ววันนี้ทางสวรักเมืองไทยก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะ
วันนี้ทาง กรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาก็จัดผู้แทนมา ร่วมแข่งกีฬาเชื่อมความสามัคคีนะครับระหว่างทีมอัยการแล้วก็ทีมกรมพละศึกษาแล้วก็มีท่านสมาชิกวุฒิสภามาในนามของทีมสวรักเมืองไทยนะครับวันนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วก็เป็นความยินดีก็เป็นเรื่องที่ น่าส่งเสริมน่าชื่นใจนะครับก็ขอให้มีการรณรงค์ในการออกกำลังกายนะครับจะได้มีความสุขกายสบายใจปลอดภัยจากโรคครับขอบคุณครับ
บรรยากาศในครั้งนี้เป็นการร่วมการออกกำลังกายของผู้บริหาร และคณะทำงานของทั้งสองทีม เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ ทำเกมโต้กลับกันไปมา ในรูปแบบการกีฬาฟุตบอล ที่เน้นการออกกำลังเพื่อสุขภาพที่ดี ในรูปแบบทีมเวิร์กเป็นสำคัญค่ะ
ครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับว่า การแข่งขันฟุตบอลเพื่อความสามัคคีระหว่าง ทีมสวกับ ทีมอัยการนะครับ เพื่อ ความปรองดองและก็ ความสามัคคีในหน่วยงาน วันนี้จึงมีกิจกรรมฟุตบอลพิเศษ นะครับ ระหว่างสวกับอัยการนะครับ วันนี้ก็ติดตามข่าวแล้วก็ ผลงานต่อไปครับ ขอบคุณครับ
เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านวุฒิสมาชิกได้เชิญชมรมฟุตบอล อัยการนะครับมาร่วมซึ่งท่านอัยการสูงสุดก็ได้มอบหมายให้พวกเรามาเล่นกันเพื่อความเชื่อมความสัมพันธไมตรีแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายนะครับ
กิจกรรมวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและสร้างสรรค์นะครับ โดยเฉพาะทีมสมาชิกวุฒิสภานั้นนะครับหลังจากว่างเว้นจากภารกิจก็มาออกกำลังกายกันเพื่อสร้างความสามัคคีกับท่านทีมท่านอัยการนะครับ แล้วก็ ทีมรักเมืองไทยเนี่ยครับก็จะ นำออกไปต่างจังหวัดเพื่อที่จะไปสร้างกิจกรรมการสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆน้องๆตามภูธรนะครับ แล้วก็ เอาอดีตทีมชาตินะครับเข้าไปสอนฟุตบอลกันนะครับ ก็คิดว่ากิจกรรมนี้ก็จะ มีความสุขทำความสุขให้กับประชาชนทั่วไปครับ
ครับกิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ส่งนอกเหนือจากส่งเสริมสุขภาพแล้วนะครับ เรายังส่งเสริมความรักความสามัคคีนะครับ เพราะว่ากีฬานั้นก็ต้องบอกแล้วว่ามีกีฬาเป็นสื่อทำให้พวกเรานั้นรู้จักความรักความสามัคคีกัน วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะทีมรักเมืองไทยนะครับฉะนั้นทีมรักเมืองไทยก็เป็นทีมเขาเรียกว่า ของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกประเทศนะฮะฉะนั้นมีอะไรกิจกรรมอะไรนี่ผมว่าทีมรักเมืองไทยคงจะเดินทางไปตลอดนะครับรวมทั้งกิจกรรมอื่นๆด้วยครับแหมวันนี้มีความสุขจริงครับขอบคุณมากครับ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง